สวัสดีครับสำหรับใครที่อยาก donate ให้ BananaFandub แล้วก็ เอ่อ หมายถึงสำหรับทีมงานของพวกเรานะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะ จริงๆก็ผมคนเดียวนั่นแหละผมรับเงินคนเดียว <coughs> ก็ถ้าอยากให้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ เบอร์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว donate จะจะเอามาขึ้นหน้าคลิปให้นะครับ มีอะไรมีความในใจจะสารภาพรักผมก็ได้นะโอนมาสารภาพรักผมเลยก็ได้ สาวๆ ไม่เอาครับผมน่ะอยากอยู่ด้วยกันกับนายท่านครับ ผมบอกไปแล้วไม่ใช่หรือไงครับว่าจะไปงานประชุมวันนี้ด้วย
ก็แบบว่านั่นมัน
ผมน่ะไม่อยากออกห่างจากนายท่านแม้แต่วินาทีเดียวครับให้ผมอยู่ด้วยเถอะนะครับ
อ้าโธ่ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะมันเป็นประชุมครั้งสำคัญนะกะแล้วเชียวไม่เอาเจ้านี้ไปเนี่ยดีกว่าจริงๆด้วย ไปกันเถอะเบล การค้าขายเขายูนิคอร์นอย่างผิดกฎหมายกำลังกลายเป็นปัญหาในประเทศอยู่ค่ะ พวกเราได้ยืนยันถึงหลายเคสที่ได้เกิดขึ้นภายในเขตปกครองแล้วค่ะ จะดีไหมคะ ถ้าเรามีมาตรการจัดการกับเรื่องนี้ นั่นสินะ ยังสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะ ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เลย ตามมาดีๆเถอะนะ ในที่สุดก็เสร็จสักที เหนื่อยหน่อยนะคะคุณหนู ขอโทษนะคะที่ให้เข้าร่วมประชุมแบบกระทันหัน ไม่เป็นไร ข้าไม่ว่าอะไรหรอก ถึงเราจะไม่รู้ว่าฮารุจะคิดยังไงก็เถอะนะ ถ้างั้นก็มาปิดงานกันเถอะ ดันทิ้งฮารุไว้แบบนั้นซะด้วยนี่นะ ไม่แน่นะบางทีหมอนั่นอาจจะกำลังเหงาอยู่ก็ได้ เป็นห่วงเขาอยู่สินะ เอ๊ะ ฮารุไม่อยู่ ถ้าเป็นปกติแล้วก็สิ่งสิ่งแรกสุดที่หมอนั่นจะทำก็คือออกมาต้อนรับเราแท้
ยินดีต้อนรับกลับครับนายท่าน
เร็ว ทำอาหารเก่งนะเนี่ย
ไม่หรอกครับ แล้วมันก็ไม่ใช่อาหารที่ประณีตอะไรมากมายด้วยครับ ถ้าจำวิธีทำได้แล้วก็ ไม่ว่าใครก็
นั่นมันใครน่ะ ท่าทางแบบนั้นมันอะไรละนั่น คนละเรื่องกับตอนที่อยู่กับเราเลย ฮารุคุงสุดยอดจริงๆนะ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
พวกเราน่ะมีอายุขัยที่ยาวนาน เพราะงั้นไม่ว่าอะไรก็เรียนรู้ได้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาจำสักหน่อยน่ะ หืม
อะนายท่าน ยินดีต้อนรับกลับครับกลับมาเร็วกว่ากำหนดการสินะครับเนี่ย รู้สึกว่าปฏิกิริยาการตอบรับมันจะทื่อกว่าทุกทีหรือเปล่านะนายท่าน
ปกติ หยุดเลย นั่นมันน่าอายจะตาย ข้าขอตัวกลับห้องก่อนนะ
เอ๊ะบางทีนายท่านอาจจะเกลียดผมแล้วก็ได้ อะไรล่ะครับ ไอ้หน้าตาที่จะสื่อประมาณว่าเอาอีกแล้วเหรอนั่นนะ
ไม่หรอก ถูกแล้วล่ะ ฉันกำลังคิดว่าอีกแล้วเหรอ อยู่เลย เพราะพวกเธอน่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้นี่นะ
นั่นมันก็อาจจะจริงครับ แต่ว่าท่าทางครั้งนี้มันจะต่างไปจากตอนที่โกรธแบบทุกทีนะครับ มันเป็นสีหน้าแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน พูดตามตรงผมก็รู้สึกมีความสุขไปอีกแบบ ไม่สิ ต้องเป็นห่วงสินะครับ ใช่แล้ว
ซ่อนมันไม่ได้สักนิดเลยนะ
หรือว่าบางทีนายท่านอาจจะรู้สึกตัวแล้วว่าก็ได้ว่าเบลเป็นคนรับใช้ที่ยอดเยี่ยมกว่าผม
พูดบ้าๆอะไรออกมาน่ะ
ก็นั่นนะเบลเองก็เป็นคนที่พึ่งพาได้มากกว่าผมด้วย ระยะเวลาก็รับใช้นายท่านนานกว่าผมอีก และก็งานเองก็ทำได้อย่างไม่บกพร่อง แถมยังเป็นคนสวยด้วย
งะงั้นเหรอ
ถึงนิสัยตอนดื่มเหล้าจะแย่ ทำอาหารห่วย แล้วก็ปากมากก็เถอะ
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่านายท่านเกลียดผมขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
อ่าโธ่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แค่ไปถามให้ก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ แค่ไปถามน่ะ ก็จริงอยู่ที่มันต่างไปจากการทะเลาะกันตามปกตินิดหน่อย เราควรที่จะถามคุณหนูดูดีไหมนะ คุณหนู ขอคุยด้วยสักหน่อย ทางนี้เองก็ไม่ซ่อนเลยสักนิดว่ากำลังหดหู่อยู่ กะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอคะ พอเห็นฮารุไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว ไม่รู้ทำไม หัวใจมันถึงเจ็บแปลกๆนะ ท่าทางที่หมอนั่นแสดงออกมา มันก็ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับข้าด้วย เราไม่รู้เพราะอะไร ท้องข้าถึงได้ปั่นป่วนไปหมด นี้ข้าทำอะไรผิดไปกันแน่นะ อ่ะ นี่มันก็แค่ตกอยู่ในห้วงรักตามปกตินี่นะ ห้วงรัก ไม่มีอะไรค่ะ อย่าใส่ใจเลย เอ๋ เบล เจ้าน่ะ รู้เหรอว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร เอ๋ เปล่าค่ะ เออ คือจะว่าไงดีนะ ฉันบังเอิญรู้เข้านิดหน่อยนะคะ จะพูดว่าแค่จินตนาการของฉันก็ได้ค่ะ ตัวเราที่มีประสบการณ์ความรักเป็นศูนย์ คงพูดได้ทำนองว่า ตอนนี้คุณหนูน่ะกำลังหึงอยู่นะคะ สินะ อย่างกับว่าเราพูดมันออกไปทั้งที่เราเข้าใจเลยแฮะ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะน่าอายเลย ไม่ใช่หรือไงนะ นี่เบล ช่วยสอนเรื่องนี้ให้ข้าที ฉะฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ สักเท่าไหร่หรอกนะคะ พูดว่าบังเอิญรู้เข้าออกมาไม่ใช่หรือไง ฉันคิดว่าไปฟังในสิ่งที่ฮารุคิดออกมาโดยตรงน่าจะดีที่สุดนะคะ สุดท้ายก็ไอ้หลอบนั้นเหรอ แล้วก็ฉันคิดว่าตัวตนจริงๆของฮารุก็คือ ฮารุในแบบที่ร่าเริงตอนที่อยู่กับคุณหนูนะคะ เหรอ มันแบบนั้นงั้นเหรอ สุดท้ายก็ดันพูดออกไปเหมือนกับว่าเราเข้าใจซะได้ เบล
ความรู้สึกที่มีต่อนายท่านของผมไม่มีทางแพ้ใครหน้าไหนเท่านั้นแน่นอนครับ หอนายท่านคือคนที่งดงามที่สุดในโลกทั้งน่ารักและก็น่าเอ็นดูใช่แล้วผมชอบใบหน้าในยามหลับของนายท่านเป็นพิเศษเลยล่ะครับ
หือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร
ยังไงก็เถอะคนที่รักนายท่านมากที่สุดก็คือผมคนนี้นี่แหละครับ
เจ้านี่มันน่าไม่อายจริงๆเลยนะ
ช่วยไม่ได้นะครับก็ผมชอบนายท่านนี่นะ
โธ่เข้าใจแล้วนะจริงๆนะ
เพราะงั้นอย่าทิ้งผมไปเลยนะครับ
ฮารุอะไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะฮารุ ข้าน่ะไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นเลย ข้าน่ะไม่มีทางทิ้งฮารุแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้างั้นทำไมตอนกลางวันถึงเย็นชาใส่ผมเลยล่ะครับ
เอ๊ะ นั่นมันคือว่า
อย่างที่คิดจะทิ้ง
ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งหรอกนะ พูดตามตรง แม้แต่ตัวข้าเองก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนักหรอก มันเป็นความรู้สึกที่ข้าไม่เคยเจอมาก่อน จะว่าไงดีล่ะ พอได้เห็นฮารุไปคุยอย่างสนุกสนานกับคนอื่น นอกจากข้าแล้ว ไม่รู้เพราะอะไร หัวใจข้ามันถึงได้เจ็บแป๊บๆน่ะ แต่จะว่าไปแล้วท่าทางของเจ้าตอนที่อยู่กับคนอื่น มันคนละเรื่องกับตอนที่อยู่กับข้าเลยนะ ดูเป็นสุภาพบุรุษเป็นพิเศษ หรือยังไงดีล่ะ ทำเอาตกใจหมดเลย ข้าคิดว่าเจ้าจะร่าเริงอยู่ตลอดเวลาซะอีก ฮารุ
นั่นนะเรียกว่าหึงไม่ใช่เหรอครับ
หึง
แย่ละดีใจจนเผลอยิ้มออกมาเลย
เข้าใจแล้ว งั้นเหรอ หึงสินะ ก็จริงอยู่ที่อาจจะ
น่ารักสุดๆไปเลย ไม่เป็นไรครับอย่าสนใจเลยผมแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้สติไปสักเดี๋ยวดึงเท่านั้นเองครับ
นั่นน่ะ มันไม่เป็นไรแน่เหรอ
งั้นเหรอนายท่านหึงผมนี่เอง
หน้าตาแบบนั้นมันอะไรน่ะ
เปล่าครับถ้าเป็นความต้องการของนายท่านแล้วก็จะให้ผมทำตัวเป็นสุภาพบุรุษแค่ไหนก็ได้นะครับเอาจนกว่าที่นายท่านจะพอใจเลยก็ได้
หือ
ตามที่นายท่านปรารถนาถ้างั้นต่อจากนี้มาลองฝึกกันดูไหมครับ
คะ นั่น นั่นน่ะ ไม่ได้หรอก
นั่นสินะครับน่าเสียดายจังเลยนะครับ
วันต่อมา ในที่สุดงานก็เสร็จสักที ได้เวลาไปแล้วนะฮารุ นั่นมัน อืม เธอน่ะคือเด็กมนุษย์ที่เขาลือกันใช่ไหม ฉันสนใจตัวเธอตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ หลังจากนี้ถ้าไม่ว่าอะไรไปคุยกันหน่อยได้ไหม
ขอโทษนะครับตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่กับนายท่าน นายท่าน
ฮูฮู
หรือว่านายท่านจะหึงผมอีกแล้วเหรอครับ
อย่ามาทำท่าทางดีใจนะ ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะ ก็ฮารุน่ะ แบบว่า
ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ครับ เพราะว่านายท่านน่ะคือหนึ่งเดียวสำหรับผมครับ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาทำท่าทางดีใจน่ะ มันน่าอายนะ